ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่รู้สึกตัวใช่ไหมคะว่าทำไม จึงเป็นผู้มีบุญมากก็เพราะได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ถามว่าในโลกใบนี้มีคนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันล้านคิดดูสิคะจะมีโอกาสสักกี่คนที่ได้มีโอกาสร่วมกันศึกษาทั้งพระสัทธรรมที่เป็นไปในพระสูตรพระวินัยรวมทั้งขณะนี้ศึกษาในพระอภิธรรมกันอยู่นะคะซึ่งเป็นเรื่องของการที่จะให้เห็นชัดตามความเป็นจริงว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอยู่ที่ไหนเป็นการทำลายความเห็นผิดเพื่อเข้าถึงสัมมาทิฏฐิที่รู้ชัดว่านี้ทุกข์นี้ทุกขะสมุทัยนี้ทุกขะนิโรธนี้ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจค่ะซึ่งนั้นจึงเป็นเรื่องของผู้สั่งสมบุญไว้จริงๆนะคะจึงได้มีโอกาสร่วมกันศึกษาในนัยยะนี้ค่ะขณะนี้เราก็จบในเรื่องของลักษณะรูปสี่ซึ่งในลักษณะรูปสี่นั้นก็มีรูปถึงสี่ประการใช่ไหมคะคืออุปัจจยรูปอันเป็นรูปที่เกิดตั้งแต่ครั้งแรกในการปฏิสนธิในภพ ทั้งที่เป็นไปในกามภพและในรูปภพค่ะ ซึ่งในลำดับต่อมานั้นอย่างพวกเรานี้หลังจากที่มีอวัยวะแล้วนะคะที่บริบูรณ์พร้อมตอนที่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่นั้นมารูปทั้งหลายก็จะเป็นสันตติรูปคือรูปที่สืบต่อจากอุปัจจยรูปของนิพพานรูปในการเกิดขึ้นของรูปทั้งหลายนั้นก็ย่อมมีอะไรคะชราใช่ไหมคะนั้นก็คือเข้าสู่ภาวะที่เป็นชรตารูปและที่สุดนั้นก็เข้าถึงอนิจจตารูปคือความดับไปของนิพพานรูปทั้งหลายค่ะ เราก็มาศึกษาต่อนะคะในยะที่สองของรูปวิภาคะซึ่งเป็นการแสดงรูปธรรมโดยละเอียดพิสดารกว้างขวางออกไปอีกเพื่อให้ทราบว่ารูปธรรมทั้งยี่สิบแปดรูปนั้นจัดเป็นส่วนๆก็ได้ดังนี้คือจัดว่ามีส่วนเดียวก็ได้หรือจัดแยกเป็นสองส่วนสองอย่างก็ได้ดังมีคาถาสังคหะเป็นคาถาที่ห้าแสดงไว้ว่า อิจเจวะมะตะสวิสติวิธัมปิจะวิจักกะคณา อัจฉติกาทิเพเทนะวิภัชนติยการหัง ซึ่งแปลความว่าบัณฑิตผู้เห็นประจักษ์ย่อมจำแนกรูปแม้ทั้งยี่สิบแปดรูปออกไปโดยประเภทมีอัจฉติกะรูปเป็นต้นตามควรอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ในรูปวิภาคนัยนี้แสดงเป็นสองมาติกาคำว่ามาติกาแปลว่าแม่บท คือกอไก่นะคะเอกมาติกาแม่บทเดียวหมายความว่ารูปธรรมทั้งยี่สิบแปดรูปนี้มีความหมายรวมเป็นอย่างเดียวกัน สอง ทุกกะมาติกาแม่บทคู่หมายความว่ารูปธรรมทั้งยี่สิบแปดมีความหมายต่างกันเป็นคู่คู่เป็นสองส่วน เอกมาติกานั้นหมายความว่ารูปยี่สิบแปดมีบทเดียวมีอย่างเดียวมีประเภทเดียวมีชื่อเดียวเป็นประเภทเดียวกันมีชื่อรวมเรียกได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นอเหตุกะรูปเป็นรูปที่ไม่มีเหตุคือไม่มีสัมปยุตตเหตุหมายความว่ารูปทั้งยี่สิบแปดไม่มีเหตุหกมาประกอบด้วยเลยเหตุหกคืออะไรโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุซึ่งเหตุเหล่านี้จะไม่ประกอบกับรูปนะคะส่วนรูปที่มีเหตุหกคือสเหตุกะรูปนั้นไม่มีนะคะเพราะรูปย่อมไม่มีเหตุประกอบอยู่ในรูปนั้นๆเลยสองเป็นปัจจยรูปเป็นรูปที่มีปัจจัยคือมีสิ่งที่อุปการะเกื้อหนุนจึงทำให้รูปเกิดได้ปัจจัยหรือสิ่งที่อุปการะอุดหนุนให้เกิดรูปนั้นได้แก่กรรมจิตอุตุอาหารส่วนรูปที่ไม่มีปัจจัยอุปการะให้เกิดคืออปัจจยรูปนั้นไม่มีเลยสามเป็นสาสวะรูปเป็นรูปที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ อาสวะมีอะไรบ้างตอบได้หรือเปล่าคะ คือกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ ได้ทั้งยี่สิบแปดรูปเลยนะคะคำว่าอาสวะแปลว่าอะไร คือกิเลสที่หมักหมมหรือหมักดองอยู่ในจิต ค่ะทำให้จิตนั้นเศร้าหมองนะคะกามก็คือกามาสวะนั้นคือความใคร่ความกำหนัด คือความเพลิดเพลินความสิเนหา ความเร่าร้อนคือความใคร่ ความสยบคือความใคร่ ความหมกมุ่นคือความใคร่ในกามทั้งหลายอันใด นี้เรียกว่ากามาสวะ ในกามก็คือในสีเสียงกลิ่นรสทั้งหลายนั่นเองนะคะ ส่วนภวาสวะเป็นไฉน ก็คือความพอใจในภพ ความกำหนัดในภพ ความเพลิดเพลินในภพ สิเนหาในภพ ความเร่าร้อนในภพ ความสยบในภพ ความหมกมุ่นในภพ ในภพทั้งหลายอันใด นี้เรียกว่าภวาสวะ ก็คือพึงพอใจที่จะอยู่อยากจะเป็นอยู่อย่างนั้น ส่วนทิฏฐาสวะเป็นไฉน ความเห็นว่าโลกเที่ยงก็ดี ว่าโลกไม่เที่ยงก็ดี ว่าโลกมีที่สุดก็ดี ว่าโลกไม่มีที่สุดก็ดี ว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นก็ดี ว่าชีพเป็นอื่น สรีระก็เป็นอื่นก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่เบื้องหน้า แต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ไม่เป็นอยู่เบื้องหน้า แต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่ก็มี ไม่เป็นอยู่ก็มี เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ว่าสัตว์ยังเป็นอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่เป็นอยู่ก็ไม่ใช่ เบื้องหน้าแต่มรณะก็ดี ทิฏฐิความเห็นไปข้างทิฏฐิ ป่าชัดคือทิฏฐิ กันดารคือทิฏฐิ ความเห็นเป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิ ความผันแปรแห่งทิฏฐิ สังโยชน์คือทิฏฐิ ความยึดถือ ความยึดมั่น ความตั้งมั่น ความถือผิด ทางชั่ว ทางผิด ภาวะที่ผิด ลัทธิเป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศ การถือโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้ อันใด นี้เรียกว่าทิฏฐาสวะ มิจฉาทิฏฐิแม้ทั้งหมด จัดเป็นทิฏฐาสวะ ตัวสุดท้ายของอาสวะคืออวิชชาสวะ อวิชชาสวะเป็นไฉน ความไม่รู้ในทุกข์ ความไม่รู้ในทุกขสมุทัย ความไม่รู้ในทุกขนิโรธ ความไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ความไม่รู้ในส่วนอดีต ความไม่รู้ในส่วนอนาคต ความไม่รู้ทั้งในส่วนอดีตและส่วนอนาคต ในที่นี้คือขันธ์ธาตุอายตนะนะคะ เป็นต้น ความไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทธรรม ว่าเพราะธรรมะนี้เป็นปัจจัยธรรมะนี้จึงเกิดขึ้นความไม่รู้ความไม่เห็นความไม่ตรัสรู้ความไม่รู้โดยสมควรความไม่รู้ตามเป็นจริงความไม่แทงตลอดความไม่ถือเอาให้ถูกต้องความไม่หยั่งลงโดยรอบคอบความไม่พินิจความไม่พิจารณาการไม่กระทำให้ประจักษ์ความทรามปัญญาความโง่เขลาความไม่รู้ชัดความหลงความลุ่มหลงความหลงไหลอวิชชาโอคะคืออวิชชาโยคะคืออวิชชาอนุสัยคืออวิชชาปริยุทธานคืออวิชชาลิ่มคืออวิชชาอกุศลมูลคือโมหะมีลักษณะเช่นว่านี้อันใดนี้เรียกว่าอวิชชาสวะก็มาศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องอาสวะอีกนิดหนึ่งนะคะคือเหตุเกิดแห่งอาสวะความดับอาสวะทางที่จะให้ถึงความดับอาสวะเป็นไฉนเหตุเกิดแห่งอาสวะย่อมมีเพราะอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดความดับอาสวะย่อมมีเพราะอวิชชาดับซึ่งในปฏิจจสมุปบาทเราก็จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิชื่อว่าเป็นปฏิปทาที่จะให้ถึงความดับอาสวะ เมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดซึ่งอาสวะเหตุเกิดแห่งอาสวะความดับอาสวะปฏิปทาที่จะให้ถึงความดับอาสวะอย่างนี้เมื่อนั้นท่านละราคานุสัยบรรเทาปฏิฆานุสัยถอนทิฏฐานุสัยและมานานุสัยโดยประการทั้งปวงละอวิชชายังวิชาให้เกิดย่อมกระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันเทียว ในเมื่อรูปทั้งยี่สิบแปดรูปเป็นที่ตั้งของสาสวะเพราะฉะนั้นรูปทั้งยี่สิบแปดจึงมีชื่อว่าสาสวะรูปนะคะในข้อสี่เป็นสังคตะรูปเป็นรูปที่ปรุงแต่งมาจากกรรมจิตอุตุอาหารส่วนรูปที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ปรุงแต่งมาจากกรรมจิตอุตุอาหารคืออสังคตะรูปนั้นไม่มีข้อห้า เป็นโลกียรูป เป็นรูปที่เนื่องด้วยโลกียธรรม อันจะต้องแตกดับอยู่เสมอ ส่วนรูปที่ไม่แตกดับพ้นจากการแตกดับ คือโลกุตระรูปนั้นไม่มี หก เป็นกามาวจร เป็นรูปที่เป็นอารมณ์ของกามจิต ส่วนรูปที่เป็นอารมณ์ของมหคตจิต หรือโลกุตระจิตนั้นไม่มี เพราะมหคตจิตมีบัญญัติและจิตเป็นอารมณ์ โลกุตระจิตก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ เจ็ด อนารัมมณะ เป็นรูปที่ไม่สามารถรู้อารมณ์ได้เหมือนจิตและเจตสิก ส่วนรูปที่สามารถรู้อารมณ์ได้ คือสารมณะนั้นไม่มีนะคะ ไม่มีรูปใดที่จะรู้อารมณ์ แปด เป็นอัปปหาตัพพะ เป็นรูปที่ไม่พึงละ ไม่พึงประหาร เพราะรูปเป็นธรรมะที่ปราศจากเหตุ อันจะยังให้เกิดความดี หรือความชั่ว ส่วนรูปที่พึงละพึงประหาร คือปหาตัพพะนั้นไม่มี แต่สังเกตได้ชัดนะคะว่ารูปเป็นอารมณ์ของจิตและเจตสิกนั้นๆค่ะ แต่ตัวรูปเองนั้นจะไม่รู้อารมณ์อะไรเลยนะคะ ตามที่กล่าวมาทั้งแปดข้อแล้วนี้ จะเห็นได้ชัดแจ้งว่ารูปทั้งยี่สิบแปดนั้นมีประเภทเดียว มีส่วนเดียว มีแม่บทเดียว เพราะไม่มีประเภทที่ตรงกันข้ามเลย จึงได้ชื่อว่าเอกมาติกา แสดงรูปโดยแม่บทเดียว ก็คือเมื่อแสดงว่าเป็นอย่างหนึ่ง จะไม่เป็นอีกอย่างหนึ่ง เช่น เป็นอนารัมมณะ คือรูปนี้ไม่สามารถรู้อารมณ์ได้ ฉะนั้นรูปที่รู้อารมณ์นั้นไม่มีนะคะ จะเป็นสารัมมณะไม่มีค่ะ เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโดยนัยยะแปดข้อนี้จะเป็นนัยยะของการเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง จะไม่เป็นอีกอย่างหนึ่ง จึงเรียกว่าเอกมาติกา เอกะแปลว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ มีอย่างเดียวประเภทเดียว มีอยู่ด้วยกันแปดแบบหรือแปดหัวข้อดังที่กล่าวไปแล้วค่ะ ความรู้เหล่านี้นะคะ เป็นเรื่องของปรมัตถธรรม เป็นเรื่องที่มีอยู่โดยธรรมดาค่ะ แต่หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจและแยกแยะเป็นหมวดหมู่ออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เพราะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่า รูปคืออะไร อรูปคือนามธรรมคืออะไร ลักษณะของรูปที่แยกเป็นเอกมาติกาเป็นอย่างไร ทุกกมาติกาเป็นอย่างไร เหล่านี้เป็นเรื่องของสัพพัญญุตญาณ เราจึงควรปลื้มใจดีใจนะคะ ที่ค่อยๆศึกษาฟังไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเข้าถึงความจริง เพราะสิ่งเหล่านี้คือธรรมะที่เป็นจริง มีอยู่จริง ชื่อทั้งหลายเหล่านี้ก็จะบอกลักษณะอาการของธรรมะนั้นๆ เพียงแต่ว่าขณะนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจในลักษณะของภาษาบาลี เราก็เลยฟังแล้วดูเหมือนจะลำบากในการที่จะจำชื่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราฟังซ้ำไปซ้ำมา เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินค่ะ เช่นคำว่าเหตุ นะคะ คำว่าปัจจัย คำว่าอาสวะ คำว่าสังคตะ คำว่าโลกียะ คำว่ากามาวจระ คำว่าอารมณะก็คืออารมณ์ คำว่าปหาตัพพะ ก็คือสิ่งที่ต้องละเหล่านี้เป็นต้น เนื่องจากว่าก็เติมคำข้างหน้าเข้าไปก็จะเป็นนัยยะตรงข้ามกับความหมายเดิม เช่นคำว่าอนารมณะ ก็คือรูปนั้นไม่สามารถรู้อารมณ์ แต่รูปนั้นเป็นอารมณ์ของนามได้ สิ่งเหล่านี้ละค่ะ ค่อยๆฟังทำความเข้าใจ เราจะเห็นความงามในศาสนาของพระชินเจ้า ว่าละเอียดลุ่มลึกประณีตนะคะ บอกเหตุบอกผล บอกความเป็นไปของธรรมะแต่ละหมวดแต่ละหมู่ไว้อย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ เรามีบุญนะคะจึงได้มาศึกษาในธรรมะเหล่านี้ ถ้าไม่มีบุญไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เรียนรู้และได้ฟังคำเหล่านี้เลยค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ